สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนขวัญนะคะ วันนี้เจอกัน
สวัสดีค่ะนะคะ
นานแล้วที่ไม่ได้เจอกันในไลฟ์
ไปไหนมาคะ
ไปไหนมาอยู่แถวๆนี้แหละ
อยู่แถวๆนี้นะคะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษดานะคะ
ค่ะ ค่ะ
รอบนี้นะคะ รอบรถตู้นะคะ วันนี้ได้เพื่อนเดือนมาเป็นแขกรับเชิญนะคะ
แขกรับเชิญนะคะ
เนื่องจากว่าได้ข่าวว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่อยากได้เวนจูรี่นะคะ
ใช่ค่ะมีลูกค้าหาอยู่
หาเยอะด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
อือฮึ
วันนี้นะคะ วันที่เท่าไหร่และ 30 เดือน
อ่าฮะ
1 2564 นะคะ
ค่ะ
วันนี้พี่ขวัญกับ
เดี๋ยวแชร์ก่อน
เพื่อนเดือนนะคะ เอารถเวนจูรี่สีดำสีตรงนี่ทุกอย่างเลยนะ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่ขวัญจะเปิดสำเนารถให้ดูเล่มทะเบียนมีเลยนะคะคันนี้เล่มทะเบียนพร้อมนะคะเพื่อนเดือนเราไปเช็คให้แล้ว
ค่ะ สีนี่คือออกห้างเลยอย่างนี้มาเลย
ห้างเลยกุญแจพร้อม
กุญแจพร้อม
เล่มทะเบียนมาแล้วนะ ลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อได้เลย
จ้ะ
ทุกอย่างพร้อมมากคันนี้
พร้อมมากเลยนะคะ
เป็นปี 14 นะคะ เครื่อง
จ้ะ
3,000 ไฟใหม่แล้วไฟใหม่แล้วนะ ปี 14 มีไฟ2ไฟนะ ไฟ2อย่าง คันนี้ได้ไฟใหม่แล้ว ได้กระจังหน้าตัวใหม่แล้วนะคะ ลูกค้า เครื่อง 3,000 ปี 14 ราคาเพียงแค่ 759,000 บาทนะคะ
759,000 บาทนะคะ
เดี๋ยวเราขอแชร์นิดนึงนะคะ
ราคาถูกมากเลยได้เลยนะคะ ตอนนี้นะ Toyota Ventury นะคะ อย่างที่เพื่อนขวัญแจ้งไปเนาะปี 2014 นะคะ ใครที่มองหาอยู่นะ หา Ventury นะ ส่วนมากเข้ามาก็เห็นแต่สีขาวเต็มไปหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนมากเข้ามาสีขาวเนี่ยอย่างตอนเนี้ยกล้องขอนิดนึงได้ไหม3 คันจอดเรียงกันเลยนะเนี่ย3 คันเข้ามาเจออย่างเงี้ยสีขาวอย่างเงี้ย3 คันจอดเรียงกันอยู่อย่างเงี้ยอยากได้สีอื่นบ้างมีไหมเนี่ยเจอบ่อยเหมือนกันนะ ตอนนี้มาแล้วนะ ตอบโจทย์ให้ท่านแล้วนะคะสำหรับ Ventury สีดำหายากมากนะ เพราะเขาผลิตออกมาไม่เยอะนะคะ รุ่นที่ผลิตออกมาเยอะเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวเนี่ยจะเยอะมากไปทางไหนก็เจอตามท้องถนนก็เจอมาก เยอะมากๆเลยสำหรับสีขาวหรือสีขาวมุกนะคะ สีดำมีน้อย เพราะฉะนั้นมาแล้วเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมว่าเรามีน้อยนะจ๊ะรีบเลยนะ ใครที่หาอยู่
มีคันเดียวด้วยเพื่อนเดือน
ใช่ก็ถึง
3 ปีมี2คัน
ใช่ตั้งแต่ทำงานที่นี่ก็หลายปีแล้วนะ
เพื่อนหมดเสียงใช่ไหม
หมดแล้ว นะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ วันนี้นะคะ ตั้งแต่มาทำงานที่นี่ก็เพิ่งเห็นแค่คันนี้คันที่2นะสอง
นะคะ คันที่ 2 อีกคันหนึ่งขายให้คุณโต้งนะคะถ้าเป็นดีเซลนะเอาเรื่องดีเซลก่อนพี่ขวัญขายให้ลูกค้าคุณโต้งนะคะดาว 300,000จำได้เลยคันนั้นตอ่นนั้นนะล้านกว่าบาทเพื่อนเดือน 1,600,000 นะคะ1,600,000นะ
คันนี้ ใช่ อือหือ อืม ค่ะ ใช อือหือใช่ค่ะ เออค่ะ
2 ปีที่แล้วเนี่ย
อ่าฮะใช่
1,600,000แล้วก็ คันนี้นะคะปี 14 ปี 14ค่ะ ไฟใหม่นะไฟลูกแก้วแล้วนะ
ค่ะ อ่าฮะ ใช่ใช่
กระจังหน้าใหม่นะคะโครเมียมอย่างสวยนะคะ
จ้ะ สวยงามมาก
ไฟตัดหมอกพร้อม สีเดิมสีเดิม ไม่ใช่แรปสีส่วนมากลูกค้าจะเจอเวนจูรี่กับสีรถหรือว่าเอาไปแรปสีแต่คันนี้สีเดิมๆเลย
คุณทองบอกสวัสดีพี่ขวัญ FC พี่ขวัญคุณทอง
โอ้ยขอบคุณนะคะ
อ่าฮะ จ้ะ
นะคะ คันนี้นะคะปี 14 เครื่อง 3,000 แล้วเป็นตัวท็อป
ตัวท็อปเลย
ใครมองหารถ Ventury ตัวท็อปตัว V ประตูสไลด์สองฝั่ง
อือฮึ
รีบเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะให้ดูความงามของเขาก่อน
จ้ะ
ว่ามันสวยระดับไหนนะคะ
สวยงามระดับไหนนะคะตอนนี้สวยจริงๆนะและที่สำคัญเพิ่งมาวันนี้เลยใช่ไหมคะพี่ขวัญ
มาวันนี้บ่ายวันนี้ค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะนะคะท่านใดที่มองหา
ค่ะ
Ventury อยู่นะคะ
อ่าฮะ
รถบ้านรถใช้ครอบครัวรถพวกนี้ รถสีพวกนี้จะไม่มีรับจ้างนะคะแล้วก็สีเดิมๆนะคะลูกค้านะคะ
ไม่อันเนี้ย
สีเดิมๆและพี่ขวัญบอกเลยว่าไฟตัวนี้คนสนใจเยอะมันเป็นไฟตัวใหม่นะคะเป็นไฟลูกแก้วอยู่ด้านใน
เต็นเพจ กดนี่กดหัวใจ
นะ ท่านใดที่มองหาอยู่รีบๆเลยนะคะ ไฟตัดหมอกพร้อมนะสกเกิร์ตนะคะไม่มีหลุดนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาบอกว่ามันกำลังชมกันอยู่
งานเนียนนะคะ งานเนียนตานะคะลูกค้างานเนียนตาทั้งคันนะคะลูกค้าคันนี้ สวยรอบคันสีเงาสีเนียน
เงามาก
สีเงาสีเนียนบางๆเลย
ใช่ สีดำเงามากๆเลยนะคะตัวนี้สวยอยากได้นะ
สีดำเขาตัดด้วยโครเมียมมันจะหล่อ
มันจะหล่อสวยใช่เด่นมากอ่าฮะ
มันจะเด่น นะคะ ตามด้วยนี่ค่ะลูกค้า
ล้อแม็กเลย
ล้อแม็กอย่างดีเลยนะลูกค้าท่านใดที่มองหารถบ้านสวยแท้ๆนะคะ
จ้ะ อ่าฮะ
สีดำแท้นะตัวท็อปสุด
ใช่ ยางใหม่
ตัวท็อปสุดยางใหม่สุดปี 14
อ่าฮะ ยางของยางอย่างดีเลยนะ Bridgestone นะคะตัวนี้เนาะ
ใช่เนื่องจากว่าคนมองว่าเป็นรถตู้หน้ายางมันกว้างไงเพื่อนเดือน
ยางของบิสโตน ใช่ นะใช่ใช่นะยางขอบ15นะหน้ายางเป็นยางหน้ากว้าง
ยางหน้ากว้าง
มันจะขับง่ายทำให้เราใช
ติดถนนมันจะยึดถนนได้ดีมาก
่ อ่าฮะใช่ค่ะ
และล้อแม็กไม่ต้องไปปัดใหม่เลยค่ะ
มัน
ใหม่สวยงาม
ยังสวยเงาอยู่ใช่ล้างขัดนิดเดียวก็พอแต่ไม่ต้องไปแบบไอ้นี่เยอะมากนะคะ
ไม่มีรอย แล้วนี่ สีดำจะออกเงาเงานะคะออกเงาเงามุกนะคะเนี่ยมีสเก็ตมุก
ใช่ตรงนี้พอเนี่ยถ้าสังเกตเห็นนะถ้าในกล้องไม่รู้เจนป่ะเจอแดดมาแดดส่องมาเห็นไหมเงาประกายมุกออกมาเลยนะคะ
ถ้าเจอแดด ประกายมุกจะออกมานะคะลูกค้าบางๆเดิมๆทั้งคันค่ะ
อ่าฮะ เงาวับเลย
นะอันนี้เนื่องจาก เจ้าของรถนะคะ
ค่ะ
ค่ะว่าไงคะ
แฟนคลับบัดดีป้าขวัญ
สวัสดีค่ะแฟนคลับทุกคนเลยนะคะเพื่อนเดือนคันนี้
จ้ะ นะใครเข้ามาแล้วก็แชร์ให้แล้วก็แชร์เลยเนาะ <laughs> แชร์แล้วแชร์เลย
อันนี้เป็นเบาะจากศูนย์เลยนะคะลูกค้าเนี่ยเพื่อนเดือน
อ่าฮะ จ้ะเดี๋ยวกล้องเข้ามา
เบาะจากศูนย์
กล้องดูใกล้ๆลูก
ตรงนี้ มันจะมีตัดตรงนี้เพื่อให้นั่งระบายสบายสบายเนาะ
อือฮึ ใช่ นั่งสบายเลยนะคะตัวนี้ อ่าฮะ
นั่งสบายโหเงา ภายในดำตัดดำนะคะดูเข้มดูสวยดูหล่อสะอาดสะอ้านไม่มีตำหนินะคะลูกค้า เบาะหนังนะคะเบาะหนังนะคะจากศูนย์เลยนะไม่มีการเปลี่ยนเบาะนะ
อือฮึ
ปี 14 แล้วเบาะยังสวยยังใสขนาดนี้
ถูกต้อง
เด้งดึงอย่างนี้
อ่าฮะ
ถือว่ารถใช้งานน้อยมากแล้วไม่ได้เยอะเลยนะคะลูกค้าคันนี้
สวยงาม ทั้งคู่
ไม่ได้เยอะเลยนะคะ ขอบคุณ100 ท่านนะคะ
ป้าขวัญดูอยู
อ่ะ
่
นะคะวันนี้บอกเลยนะคะด้านเพดานเอ่ย
เพราะ น้าเหมียวพูด
สวยเอ่ย เบาะเอยการเย็บหนังนะคะ อันนี้จากศูนย์เลยเพื่อนเดือน
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
ไม่มีไม่ใช่ว่ามาหุ้มเองนะ
มาหุ้มเองหุ้มใหม่ไม่ใช่เลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ยิงช็อตเวนจูรี่ใส่ด้านในเลย
อืม ใช่นี่ค่ะมี
คันนี้ดูยังไงก็สวยดูยังไงก็หล่อภายในก็สวย
อือฮึ จ้ะ
สีดำค่ะลูกค้าปี 14 สีดำปี 14 สวัสดีค่ะคุณโต้งนะคะ นี่เลย ผมยังใช้อยู่ครับแฟน
อือฮึ ยังใช้อยู่เลยเนาะ
คุณเห็นไหมไม่ได้จกตากันนะคะ ลูกค้าพี่ขวัญซื้อสีดำไปเนี่ย ให้คำตอบมาเลยว่าผมยังใช้อยู่ลูกค้านะคะตอนนี้ยิ่งร่ำรวยเพื่อนเดือน
อ่าฮะ จ้ะยิ่งใช้ยิ่งร่ำรวยใช่ไหม
เห็นบอกว่าซื้อรถไปแป๊บหนึ่งก็ซื้อบ้านอีกแล้ว
อ่าฮะ
ติดตามนะคะ คุณต้องพี่ขวัญติดตามกดถูกใจให้ตลอดเลย
จ้า
พอเป็นลูกค้าแล้วเราก็ไปเป็น FC เขา
ใช่ค่ะ
นะแต่เขาชอบไปยิงปืนนะคะชอบไปยิงปืนคนนี้
อ่าฮะ ต้องหมุนอ่ะ
อ่ะมาต่อนะคะ แฟนก็น่ารัก
อ่าฮะ จ้ะ
แฟนเลี้ยงดีเลยตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าคุณโต้ง
นะ เป็นเบาะ VIP นะเบาะ9ที่นั่งเนาะเป็นเบาะ9ที่นั่งนะใครครอบใช้ในครอบครัวได้นะใช้รับจ้างก็ได้นะคะตอนนี้นะครอบครัวใหญ่ๆก็ไปกันได้หลายคนเลยนะคะ
ใช่นี่ค่ะ
อือฮึ
นี่เลย เบาะนะคะก็คือเบาะเดิมจากศูนย์เนี่ย3แถวโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายระบบขนส่ง
จ้ะ อ่าฮะ
นะคะเพดานด้านบนนะคะมีทีวีให้เรียบร้อยนะคะลูกค้าเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้
จ้ะ อ่าฮะ
สุดแล้วมันนั่งสบายค่ะเวนจูรี่สีดำเนี่ยเวนจูรี่ตัวนี้นะคะแล้วเป็นตัวท็อปเปิดประตูสไลด์ได้2ฝั่งเปิดประตูสไลด์ได้2ฝั่ง
ประตูสไลด์สองฝั่งเลย
759,000 บาทเดี๋ยวเพื่อนเดือนอยู่นี่นะเดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูสไลด์
อ่าฮะ แล้ว
กุญแจอยู่นี่มันเป็น
อ่าฮะ
push start
จ้ะ
ขับง่ายๆอ่ะเพื่อนเดือนไปนั่นเลยฉันเปิดแอร์ด้วยนะ
สตาร์ทใช่ไหม
โอ้โห ขอบคุณนะคะ เวนจูรี่สีดำนะคะสวยๆเพื่อนเดือนขึ้นสตาร์ทเลยค่ะเดี๋ยวเราจะลองประตูสไลด์ไฟฟ้าให้เลย
เขาจะรถเราไปเหรอ
เราจะลองประตูสไลด์ไฟฟ้าให้เลยนะคะลูกค้า
จ้ะ
เพื่อนเดือน
ค่ะ
ตอนนี้พี่ขวัญอยู่ตรงนี้ สตาร์ทรถแล้วนะคะอันนี้คือเครื่องดีเซลปี
จ้ะ
14 เครื่อง 3,000 แอร์เป็นไงคะ
แอร์เย็นมาก
แอร์เย็นมากนะคะ
เพิ่งเปิดเลยเพิ่งเปิดแอร์นี่เย็นแบบ
เวนจูรี่ข้อดีมันคือเปิดปุ๊บนี่แอร์เย็นเลยนะคะ
แอร์เย็นเลยนะไม่ต้องรอใช่
ความเย็นจะออกมาเลยไม่ต้องรอนะ ไม่ต้องรอนะคะโตโยต้าทุกรุ่นเลยโตโยต้ารถตู้ทุกรุ่นเลยนะคะเพื่อนเดือนค่ะ
จ้า
แบบว่าอยากปิดประตูค่ะแต่ว่าคนขับเป็นคนปิดค่ะ
อ่าฮะ ปิดค่ะกดตรงไหนนะ ฝั่งไหนเลื่อนนะ
กดค้างไว้เลยค่ะเพื่อนเดือน มาแล้วนี่ค่ะนะคะ
นี่เลย
นี่คือสั่งการโดยคนขับนะ สั่งการโดยคนขับนะคะเพราะเป็นตัวท็อปสไลด์สองฝั่งเพื่อนเดือนเปิดออกค่ะ
อ่าฮะ
เปิดออกนะคะนี่ ก็คือคนขึ้นคนลงไม่ต้องเปิดคนขับเปิดได้หรือ ตัวเราเองจะเปิดเองได้เลยอ่ะ ได้ทั้งสองฝั่งนะคะเพื่อนเดือนค่ะเปิดฝั่งนู้นหน่อยค่ะปิดฝั่งนู้นหน่อยค่ะ
อ๋อ เปิดฝั่งนู้น
เดี๋ยวเราจะส่องกล้องไปจากทางนี้นะคะ
ปิดแล้วนะคะ
ก็คือเราเป็นคนขับก็สะดวกเราไม่ต้องลงมาปิดประตู
ถูกต้องค่ะ
ไฮโซมากๆนะคะ
เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะ
คุณณัฐวุฒิลูกพ่อกลอูกู้ภัยนครสวรรค์สวยจริงครับรถสวยเลยนะคะเอาสวยแบบว่าการันตีได้จังกันเลยนะคะส่งกี่หมื่นครับพี่
อืม
75,000 ไอ้ 750,000 ส่ง 14,000 15,000ค่ะส่ง 14,000 15,000 ค่ะ
ใช่ ฟรีดาวได้ไหมพี่ขวัญ
ฟรีดาวได้เลยค่ะเวนจูรี่ฟรีดาวเลยคุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินสักบาท
ฟรีดาวได้เลยค่ะ อ่าฮะ
แต่คุณลูกค้าอย่าเถียงตัวเองอย่าทะเลาะกับตัวเองอย่าทะเลาะกับเต็นท์ ถ้าเราฟรีดาวมันก็จะผ่อนเยอะ ถ้าเราฟรีดาวมันก็จะผ่อนเยอะ
จ้ะ
แต่ถ้าเราจ่ายนู่นจ่ายนี่ดาวบ้างมันก็จะผ่อนน้อยลง step เหมือนเดิมดาวน้อยผ่อนมาก
ผ่อนมาก
ดาวมาก
มากผ่อนน้อย
ผ่อนน้อยเรื่องปกติ
ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย
เอาดอกเบี้ยถ้าคุณลูกค้ามีเครดิตเอาดอกเบี้ยพิเศษไปเลยเอาดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะถูกมากๆเริ่มต้น
โทรศัพท์แม่
2.89 แต่ลูกค้าโคตรดีเอาไปเลย 2.79 นี่รถตู้นะ
ชาร์จแบต
นี่รถตู้นะ
ชาร์จแบตให้แม่ยัง
คะพี่ขวัญเดือนที่แล้วเวนจูรี่ออกไป2คันก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะ
ชาร์จแบตให้แม่ยัง ชาร์จแบตด้วย
ก็ให้ดูเลยอ่ะ คันนี้มีพรมกระดุมเรียบร้อยนะคะไม่ต้องไปสั่งเพิ่ม สวย เนี่ยค่ะพอเป็นตัวท็อปปุ๊บพอเป็นตัวท็อปปุ๊บเนี่ยค่ะมันจะมีกราบตัวนี้มาเลย ติดเวนจูรี่เข้ามาเลยนะคะลูกค้า สวยงามค่ะท่านใดนะคะที่ รอคอยอยู่เนาะแฟนคลับพี่ขวัญก็ช่างนะคะที่รอคอยรถอยู่ เลขไมล์นะคะปี 14นะเดียวครับหยิบเครื่องคิดเลขให้ป้าขวัญหน่อย อันหนึ่ง อ่ะมานะคะ ยางใหม่ก็4เส้นเลยลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย คันนี้ไม่มีตำหนินะ ไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีตำหนิ เวนจูรี่รถบ้านแท้ๆคุณลูกค้าไม่มีเดี๋ยวเอาเปิดสำเนาให้ดูเลยโชว์ไปเลยเพิ่งไปถ่ายมา เล่มก็มีเลยนะเล่มก็มีเลยคันนี้ เล่มก็มีเลยนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญเอาให้ดูเลย สีดำนะคะไม่มีกับสีไม่มีนี่นะคะรถปี 14 เครื่อง 3,000 เล่มทะเบียนสวยไม่มีชำรุดไม่มีสูญหายนะคะ ลูกค้านะคะให้ดูกันไปเลย สวยงามจริงๆอ่ะ มาต่อขอบคุณค่ะเดี๋ยวป้าขวัญวางไว้ก่อน
ฮะ
วางไว้ก่อน
ดูมาที่ด้านหลังนะจ๊ะพี่ขวัญไปถึงไหนแล้ว
ฟิล์มนะคะฟิล์มรถคันนี้ เขาติดเพื่อติดทึบ
อันนี้สตาร์ทได้ไหมมาแสบตา
เพื่อเข้าเพื่อนเดือน ดูฟิล์มเขา
ว่า สวย
ไม่เขาติดฟิล์ม
อุ้ยลามีน่าอย่างดีเลย
พี่ขวัญไม่รู้ว่าติดประมาณเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆคือเข้า
เดี๋ยวหลบอย่าไปใกล้
กับสีดำเลย
ใช่ใช่อ่าฮะ
เข้ากับสีดำเลย
เข้ากับตัวรถเลยนะสีดำ
เข้ากับตัวรถเลยนะคะ คันนี้
อือฮึ
สวยงามจริงๆ แล้วมาด้านหลังเนี่ยค่ะลูกค้า จะบอกนิดนึงนะคะใหม่ทุกจุดนะ ปี 14แต่ใหม่ทุกจุดไม่มีตำหนิ พรมกระดุม
มีครบ
พรมนี้ก็แพงอยู่นะเนี่ยเป็นพรมกระดุมแบบมีแบบปุ่ม มีแบบปุ่มใหญ่ปุ่มเล็ก
อ่าฮะ
นะคะแล้วแต่ลูกค้าจะใส่แต่อันนี้เราใส่ให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถพับเก็บได้รถเหมือนร
พับได้เลย
ถพวก
พวกฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์ พับเก็บได้นะคะ อันนี้พับไปแขวนไว้ด้านบนได้เลย
อ่าฮะ
พับไปแขวนไว้ด้านบนได้เลยนะคะลูกค้ามีที่แขวนเลยค่ะคุณลูกค้าเหมือนคุณลูกค้าใช้รถได้นี่ไปเลย นะ อ่ะสวยครับพี่สวยค่ะนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลย 759,000 บาท
ใช่ราคาถูกมาก
โช้คใหม่ยางใหม่สภาพสวยกิฟไม่มีตำหนิใครที่มองหารถใช้ส่วนตัวอยู่รีบเลยนะคะรีบเลยนะคะคันนี้ไม่ผิดหวังนะคะเนี่ยค่ะ ดูกิฟเกิบน็อตเขาค่ะเพื่อนเดือนไม่มีไขออกเลย
อ่าฮะไม่เคยแกะเลยนะคะน็อตตัวนี้นะคะ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาได้ใช้บ้างไหมเนี่ย
รถสภาพดีมาก
นี่ รถดีมากๆนะคะและที่สำคัญนะคะลูกค้าไฟใหม่นะ ไฟใหม่แล้วนะคะไฟลูกแก้วนะคะ อ่ะแล้วก็ดูเม็ดอาร์ตเขาเพื่อนเดือนปกติถ้ารถเก็บสีมานะมันจะเป็
จ้ะ อ่าฮะ
นกระด่างกระดำเนาะเป็นสีไม่เท่าเทียมกัน
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ถือว่าสวย
เนียนกริบเลยนะคะสีเดิมๆเลยนะคะตอนนี้นะไม่มีลงไม่มีรอย
เนียนเลยนะ สีดำตั้งแต่ป้ายแดงมาเลยนะคะออกป้ายแดงก็แพงนะลูกค้า
จ้ะ
ตอนนี้อยู่ที่1.7 ล้านนะออกป้ายแดงเนาะ ตอนนี้ปี 14 ใหม่ๆอย่างนี้ไฟใหม่แล้วขายแค่ 759,000 บาท
ใช่ค่ะ
โคตรคุ้มดอกเบี้ยพิเศษอีกนะคะโช้คใหม่ค่ะเพื่อนเดือน ระวังนะคะโช้คใหม่นะคะ โอ้สวยจนเราไม่ต้องพูดอ่ะขับไปส่งหน้าบ้านได้เท่าไหร่เอ้ยขับไปส่งหน้าบ้านลูกค้าได้เลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ใครอยากได้ซื้อสดพี่โอนจองมาพี่ขวัญขับไปส่งให้เลย ส่งฟรี77จังหวัดเพื่อนเดือน
ใช่ค่ะ ส่งฟรีเลยนะฟรีทั่วไทยเลยนะคะตอนนี้อยู่จังหวัดไหนก็มา
ดาวเท่าไหร่ส่งเท่าไหร่ครับคุณ
ดาวเท่าไหร่ส่งเท่าไหร่
ธนวิทย์ ดาวเท่าไหร่ไม่ดาวก็ได้
ฟรีดาวได้
ถ้าดาว
สะดวกดาวเท่าไหร่ก็ได้
100,000ก็ได้ดาว 50,000 ก็ได้ดาว 30,000 ก็ได้ดาว 20,000 ก็ได้
ดาวครึ่งหนึ่งก็ได้
ดาวเกินครึ่งก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลย
เริ่มต้นที่ดาวที่0 บาทละกันนะเริ่มต้นที่0 บาทจนถึงครึ่งหนึ่งหรือจนถึงซื้อสดเลยละกัน <laughs> นะคะตรงนี้นะเท่าไหร่ก็ได้
ถ้าลูกค้ากู้แค่700,000ส่งแค่ 14,000 เอาอย่างนี้
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
แต่ผมยังรัก VIP ครับแฟนคลับ VIP นะเดี๋ยวจะจัดแต่งสวยๆมาให้เลย
อือฮึ
รอก่อน
จ้ะ
นะคะบางคนเขาอย่างเงี้ยพี่ขวัญชอบนะคะเขามีเป้าหมายในตัวเอง เขามีเป้าหมายในตัวเองนะ อ่ะเนี่ยค่ะบอร์ดด้านนี้มาด้านนี้ก็สวยเหมือนกันอีก ยิงช็อต Ventury อยู่เลยนะคะ สวยๆแล้วก็เป็นเบาะนวดนะคะลูกค้าคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะนวดนะ นั่งนวดได้สบายๆอ่ะคุณอยากไปไหนนะคะคุณขึ้นไปเลยนะคะคุณสามารถนวดได้เลยนะคะปุ่มนวดจะอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
แป๊บนึงใกล้เสร็จ
เนี่ยค่ะ เนี่ย นวดได้เลยนะคะลูกค้าสู้ไป นั่งได้สบายจริงๆไม่อึดอัดกลับไปจัดแน่นอนครับขอบคุณค่ะอันนี้อยู่ภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาเกาหลี เซโยนาระหรือ ญี่ปุ่น Japanese ใช่ไหม อาริกาโตนะคะ มาต่อ มาดูเลขไมล์เท่าไหร่ที่นี่เราคุยแล้วเนี่ยค่ะที่พี่ขวัญบอกคือตัวท็อปก็จะมี ปุ่มสตาร์ทคุณสตาร์ทตัวนี้แล้วก็เนี่ยค่ะเปิดประตูสไลด์สองฝั่ง เปิดประตูสไลด์สองฝั่งเดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะคะ เท่าไหร่คะ เลขไมล์เท่าไหร่คะน้องตากล้อง โอ้โห ใช้น้องนะคะตอนนี้ ใช้น้องดูให้เลย อ่ะ ขอขึ้นมานั่งหน่อยรับแอร์นิดนึง ไม่ ขอสตาร์ทก่อนถึงจะเห็นเลขไมล์พี่ขวัญขออนุญาตขึ้นไปนะคะ ขออนุญาตนะคะลูกค้า เมื่อกี้คนถามเรื่องส่งค่างวดเยอะเลยเอา เครื่องคิดเลขมานะคะอันนี้เป็นเกียร์ออโต้หัวเกียร์ ใหม่กิ๊บแอร์เย็นเจี๊ยบใครบอกคันนี้แอร์ไม่เย็นนี่พี่ขวัญเถียงตายเลย ใบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรอยู่ครบนะคะ ล่าสุด ครั้งต่อไปนี่พี่ขวัญไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกกันนะ ไม่ได้หลอกกันนะ เปลี่ยนครั้งต่อไป อันนี้เปลี่ยนปัจจุบัน 140,000อ่ะ ดูสิหน้าจอมันตรงไหม เปลี่ยนครั้งต่อไปล่าสุด1557อ่ะเปลี่ยนมาแล้วนะคะนี่ เพิ่งเปลี่ยนไป เนี่ยค่ะตามเลขไมล์นี่เลยอันนี้เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไป มีได้เลยเลขไมล์150,000ค่ะ เพื่อนเดือน
จ๋า
150,000กับรถปี14ถือว่าเยอะไหม
ไม่เยอะจ้ะ เฉลี่ยถ้าให้ดูหน่อยปีหนึ่งตกเท่าไหร่
150,000หาร300
65
4 ปีมันปี14มันรถกี่ปีแล้วนะ14 14 15 16 17 18 19 20 6 ปี
6 ปี 5 ปี 6 ปีอะ
150,000หาร
6
6ปีละ25,000
25,000รถตู้รถประมาณนี้ถือว่าชนะ
วิ่งปีละ 25,000 กิโล
ใช
เยอะไหมลูก่ค้าไม่เยอะเลย
ไม่เยอะเลยค่ะ
บ้าเหรอวิ่งปีละ25,000เห็นไหมคะ คุณอย่าดู
ถือว่าปกติเลยถ้าแบบเนี้ย
แค่คำว่าแสนกว่าแล้วมาเยอะคุณต้องคำนวณเป็นปีเป็นเดือนออกมาอ่ะอันนี้เป็นปีแล้วนะปีละ
เป็นปีตก20,000 กว่าถ้าเป็นเดือน
25,000 หารด้วย หารเดือนอีกไหม หารด้วยเดือนก็12 เดือน12 เดือน เดือนละ 2,000 โล หารด้วยวันอีกไหม
วัน 365
วันก็ 365วันละ5 กิโลค่ะ วิ่งวันละ5 กิโล
ใช่น้อยมากถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยแหละ
น้อยมากคันนี้ก็บอกแล้วถ้า6 ปีเราใช้แค่นี้คุณอย่ามามองแค่เลขไมล์เวลาซื้อรถนะคุณมองว่าแสนกว่าคุณไปคำนวณเป็นปี คุณไปคำนวณปีที่เขาออกรถมาแล้วคุณคำนวณด้วย เดือนแล้วคุณคำนวณด้วยวันคุณจะรู้เลยว่ารถคันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยวิ่งวันละกี่กิโลเพื่อนเดือน
จ้า
โอ้ยน้อยมีหน้ารถมันกิฟขนาดนี้นะลูกค้า รถมันกิฟขนาดนี้คันนี้เฉลี่ยตกวิ่งวันละ5 กิโล
วันละ 5 กิโลเองวิ่งไปไหน5 กิโล
ตั้ง 6 ปีวันละ5 กิโล ออกจากบ้านหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิ
อ๋อก็บอกแล้วว่ามันกิฟขนาดนี้ไงเพื่อนเดือน
ใช่ไม่งั้นสภาพไม่ได้อย่างนี้หรอก
ตัวนี้แอร์แบ็กคู่นะเนื่องจากเป็นเครื่อง 3,000 นะคะเพื่อนเดือนเนี่ยถ้ารถจะเก่านะแต่กล้องนิดนึงนิดนึง เนี่ย พวกนี้ก็จะมีรอยตามนะไม่มีเลยนะอ่ะไม่มีเลยเดี๋ยวซูมให้ดูว่ามันสวยแค่ไหนเพื่อนเดือนมีจอด้วยนะ
มีจอด้วยใช่
คันนี้759,000 บาท โอ้โหคนสวยนะ
คนสวยนะ
ใครเอ่ย
คืออะไรคนสวยนะ
โอ้ยคนไม่สวยค่ะแต่จริงใจค่ะคนขายนี่บอกเลยนะยอมรับตัวเองนะว่าไม่สวยนะแต่บอกเลยใจโคตรสวยอะถ้าใครได้รู้จักอะ ลองมารู้จักดูว่าใจเซลล์คนนี้สวยแค่ไหนนะเอาแบบปุ๋ยพรทิพย์อะหัวใจอะแต่ร่างกายจะเหมือนใครก็ว่ากันไปนะแต่หัวใจนี่ปุ๋ยพรทิพย์อะจะบอกให้นะคะแต่หน้าตาจะเหมือนใครก็จินตนาการเอาว่าอยากให้พี่ขวัญเหมือนใครเนาะว่ากันไปนะคนเราคบอย่าคบที่หน้าตานะคบที่จิตใจ นะถ้าจะคบกันยาวๆต้องคบกันที่จิตใจ ว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างคุณอย่ามองเขา แค่ภายนอก
ใช่ค่ะ
รถเหมือนกันคุณต้องดูแม้กระทั่งโปรไฟล์เต็นท์นะ
อือฮึ
คุณอย่าซื้อแค่ว่าเพราะ มี
เพราะราคาถูกอ่าใช
คนโพสต์ขายอยู่หนึ่งคัน
่
อย่านะคะคุณอย่าไปเจอแค่รถโพสต์ขายแล้วมันถูกอย่านะคะมันมีเรื่องเยอะเรื่องราวมากมายก่ายกองจริงๆรถมือสองคุณต้องเช็คโปรไฟล์เต็นท์คุณต้องเช็คเซลล์อย่างพี่ขวัญเนี่ยเช็คได้เลยพี่ขวัญขายรถมา10
อือฮึ
ปี เปิด Facebook มา11 ปีไม่เคยปิด ไม่เคยปิดแล้วไม่ปิดไม่ได้จำรหัสไม่ได้ จำรหัสไม่ได้
ไม่เคยออกจากระบบว่าไง
ไม่เคยออกจากระบบเลยนะคะ
ค่ะ
แต่บังเอิญว่าไม่ค่อยโพสเรื่องเงินเรื่องทองว่ารวยก็เลยไม่มีใครมาแฮกเพื่อนเดือน
อ่าฮะ
ดีหน่อย รับ turn ไหมคะเพื่อนเดือน
รับ turn เลยจ้า
คุณนกบอกว่ารับ turn ไหมคะรับ turn นะคะ
รับ turn ค่ะ
รับ turn รุ่นอะไรบอกได้เลยนะคะขอบคุณมากๆเลย
มีรถรุ่นไหนก็มานะมา turn กันนะคะตรงนี้นะ
อยู่ประเทศไหนบอกกันได้เลยนะคะเพราะแฟนคลับเราอยู่เยอะมาเลเซียอินเดีย
ทั่วโลกเลยอืม
เกาหลี Japanese แล้วล่าสุด
จ้า
อะไรนะออสเตรเลีย เยอะ เยอะอะไรนะคะ ไปนะ
โอเคลูกค้าอยากดูหน้ารถ
ลูกค้าอยากดูหน้ารถบอกแล้วลูกค้าไม่อยากเห็นหน้าเซลล์ <laughs> โอเคโอเค
ค่ะ
นะคะเป็นไงคะ
สวยมาก
อยากดูหน้ารถก็สวยนะสิคะ
อ่าฮะ
สังเกตก่อนเดี๋ยวพี่ขวัญให้ดูอันนี้กระจังหน้าตัวนี้
จ้า
นี่ปี14กระจังหน้า13อยู่นั่นค่ะจะคนละอย่าง
ค่ะ คนละอย่างกัน อ่ะตัวนี้สีขาวข้างหน้านี่ปี2013นะคะ
กระจังหน้าคนละอย่างนะจ๊ะ
คันนั้นตัวเบนซินใช่ไหมใช่ตัวนั้นเบนซินด้วย
ใช่อันนั้นก็แค่ 500,000เองเพื่อนเดือน
ใช่มันจะถูกถ้าเบนซินถูกกว่าอยู่แล้วนะคะถูกกว่าหลายตังค์เลย
550,000 จ้ะ คันนี้759,000ดีเซล ปีใหม่สวยกิฟ กระจังหน้าใหม่
จ้ะ
ไฟลูกแก้วไฟใหม่กิฟ ไฟตัดหมอกพร้อมทุกอย่างพร้อม
พร้อมหมดเลย
กุญแจเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะคุณสตาร์ทนะแค่ใช้มือกดนะคะ
อ่าฮะ ใช
แล้วก็เนี่ยค่ะหน้าตาเขาคือทุกอย่างใหม่หมด
่
perfect หมดเลยรุ่นใหม่หมดแล้วก็เลขไมล์วิ่งวันละ5 กิโล ทั้งหมด150,000ประมาณนี้150,000มีเลขใบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคุณ run ต่อได้เลย
เปลี่ยนตามระยะทางเปลี่ยนตามระยะอยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ใครซื้อคันนี้คุณขับอย่างเดียวอ่ะ
ถูกต้อง
คุณลูกค้าขับอย่างเดียวเลยนะคะรถสวยคนงามขอบคุณค่ะอันนี้น่าจะอยู่ญี่ปุ่น
ขอบคุณค่ะ อือฮึ
ถ้าจำไม่ผิดอยู่ญี่ปุ่น นะคะเพื่อนเดือน
จ้ะ
ลูกค้าอยากดูตรงไหนอีกไหม
อยากดูตรงไหนไหมคะอยากดูเน้นตรงไหนเป็นพิเศษหรืออยากให้พี่
ลูกค้ายังอยู่
หรืออยากให้พี่ขวัญขับไปให้ดู
ขับไปได้นะคะเกียร์ออโต้ได้เลยนะคะ
ได้นะที่ไหนก็ได้เลยนะกรุงเทพต่างจังหวัดได้เลยพี่ขวัญสามารถไปได้หมดเหนือใต้อีสานออกตก
ไปได้หมดนะคะ
ไปได้หมดนะพี่ขวัญลงพื้นที่ทุกที่
ใช่ ไปทุกจังหวัดนะคะคุณลูกค้าอยู่บ้านได้เลยนอนรอพี่ขวัญอยู่บ้านได้เลยนะ
ไปทุกจังหวัดได้เลย ใช่ค่ะอ่าฮะ
วัน เกาหลีครับพี่ขวัญโอ้เกาหลี
เกาหลีนะกลับไทยวันไหน
นะคะ กลับไทยวันไหนเพื่อนเดือนถามว่ากลับไทยวันไหน
กลับไทยวันไหนมาแวะมาดูมาชม
แวะนี่จะให้มาชมหรือว่ามาซื้อ
มาเอาของฝากเอาของฝากมาให้
รอของฝากจากเกาหลี
นะ
เกาหลีละเกาหลีตอนนี้หิมะลงหนักมากใช่ไหมคะหิมะลงหนักมากเพราะว่าเราจะมีแฟนคลับที่เกาหลีส่งมาให้ดูตลอด
อ่าฮะ ค่ะ จ้ะ
หิมะลงหนักมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
อืม
นะคะวันนี้เราต้องขอลาท่านผู้ชมเหลือ70กว่าคนน่ะ
ใช่ค่ะ
ฝากเบอร์ก่อนค่ะพี่ขวัญ 0863159977 นะคะ
นะ ฝากเบอร์โทร ค่ะพี่เดือนค่ะ 0832222203 นะจ๊ะ
ต้นเดือนลูกค้ามาแล้วมั้ง
ยังไง ค่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้เนาะ
ว่า จ้า
เดี๋ยวมีงานต่อเนาะลูกค้ามารอดูรถนะจ๊ะ
ใช่ลูกค้าโชว์รูมเรานะคะพี่ขวัญบอกนิดนึงว่าเช้าจดเย็นนะเนื่องจากโชว์รูมเราใหญ่เป็นรูปแบบบริษัทนะคะซื้อขายกันถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้เสมอเวลาลูกค้าสงสัยว่าทำไมเต็นท์นี้คนเยอะ
จ้ะ อ่าฮะ จ้ะ พี่อะ
ต้องบอกว่าเรา
เสร็จละ
เปิดบริการด้วยหนึ่ง
จ้ะ
ความจริงใจค้าขายตรงไปตรงมารถดีรถสวยไม่หมกเม็ดนะคะ
จ้ะ จ้ะ
วันนี้ลาก่อนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเนื่องจากลูกค้าเพื่อนเดือนมา
อือฮึ
ไปขายต่อไปลุยต่อแล้วถ้าใครอยากได้คันนี้ทักมาค่ะ
จ้ะ
ตามเบอร์โทรนะคะ
ตามเบอร์ที่ปักหมุดไว้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ